ช่วงนี้ค่ะต้องยอมรับเลยว่าเหตุการณ์ความไม่สงบตลอดแนวชายแดนยังคงไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงง่ายๆ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ในโลกออนไลน์หลาย ๆ ช่องทาง ต่างก็พากันแชร์คลิปของลุงตู่ที่เคยกล่าวไว้เกี่ยวกับการกักตุนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เพื่อเตรียมรับมือและเป็นการต่อรองอำนาจต่อประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อไม่ให้ใครมาคิดแข่งข้อกับไทยเรา ซึ่งจากคลิปต่างๆ ที่เผยแพร่ออกไป ประชาชนก็พากันคอมเมนต์แซะอีกฝ่ายที่มีความเห็นคิดต่างกับเรื่องนี้ ในขณะที่อีกฝ่ายเข้าใจทหาร และห่วงใยประชาชนเพื่อนมนุษย์ พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เข้าใจหรือยัง กระจ่างหรือยัง ซึ่งเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้คงเป็นคำตอบได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เอาเป็นว่าไปฟังเจ้าของประโยคดังกล่าวดีกว่าค่ะ
มีไว้รับใช้ท่านไง มีไว้ดูแลเมื่อท่านเดือดร้อน เข้าใจไหมแล้วความเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ใช่ไม่เกิดหลายคนอย่าประมาทว่ามันไม่มีอะไรมันไม่รบกันแน่นอนชายแดนก็ไม่เห็นต้องรบกันไอ้ที่มันไม่รบอยู่วันนี้เพราะเขาทหารเขาเฝ้าอยู่ไง ถ้าไม่มีทหารเฝ้าอยู่ชายแดนนะมันเข้าหมดละโจรผู้ร้ายอาชญากรรมข้ามชาติมาหมด ผู้ก่อการร้ายกันเลยเข้ามาได้หมดเพราะเขาไปขึงพืชอยู่ชายแดนเขาลำบากอยู่นั่นไงล่ะนั่นคือทหารตำรวจตำรวจตระเวนชายแดน ทางทะเลเหรอทะเลข้างบนเนี่ยเราพอจะโอเคมีเรือแต่มันก็เก่ามันก็ต้องหาใหม่บ้าง เพื่ออะไรเพื่อลาดตระเวนแสดงกำลังว่าเส้นเขตแดนไทยอยู่ตรงไหน นะไอ้ไม้200นอติคอลไมล์ทะเลมันนิดหน้าน้ำของเราเองถ้าไม่มีเรือลาดตระเวนเลยครับเดี๋ยวว่าสลัดก็เกิดขึ้นอะไรก็เกิดขึ้นอีกนั่นคือต้องมีฐานเรือเรายังไม่เคยรู้ว่าใต้น้ำของเราที่ลึกหลายๆฟาทอมเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างอ่าวไทยแล้วมันตื้นแน่นอนแต่ฝั่งอันดามันอีกฝั่งของเรามันเป็นทะเลใหญ่มหาสมุทรเชื่อมโยงไปโน่น แล้วรอบบ้านเขาก็มีหมด เมื่อเขาลงไปแล้วแล้วเราไม่ลงไปเราจะไม่รู้เรามีอะไรข้างล่าง เมื่อไม่มีเราก็ไม่รู้จะป้องกันยังไงเราไม่แน่ใจหรอกครับว่าวันหน้ามันจะเกิดอะไรหรือไม่เกิดอย่างเราเคยคิดว่าเรามีสงครามโลกเกิดมา2 ครั้งใช่ไหมครั้งที่3ไงไม่มีแน่ท่านคิดว่ามันจะไม่มีหรือเปล่า ผมไม่ได้สร้างความหวาดกลัวแต่วันนี้มันมี หลายเรื่องที่มันส่อไปตรงโน้นตรงนี้แต่เผอิญว่าผู้นำแต่ละประเทศก็พยายามที่จะหยุดพยายามจะแก้ปัญหาให้ได้ ไม่งั้นมันลบไปตายแล้วล่ะ ใช่ไหมเหมือนกับที่ไปรบที่ไอซิสที่อะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมจ๊ะรบกันอยู่เรื่องศาสนาบ้างเลยบ้างมันรบกันอยู่ทั้งโลกยังมีอยู่ทั้งนั้นแหละ คราวนี้เรารู้ได้ไงว่ามันจะไม่หลุดไปที่โน่นที่นี่ นะภาคใต้เราก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าความมั่นคง นะภายในก็เหมือนกันยาเสพติดขบวนการค้ามนุษย์แรงงานต่างด้าวมันต้องใช้เจ้าที่จำนวนมาก ถ้าไม่มีเจ้าที่ไม่มีทหารอยู่มันไม่มีคนจะทำงานต้องไปจัดซื้อจัดจ้างจ้างคนมาเมื่อไหร่จะทันต้องมาฝึกใช้อาวุธฝึกอะไรต่างเยอะแยะไม่จ้างวันนี้เป็นพรุ่งนี้ไม่ได้ มันต้องฝึกคนที่จะไม่เคยจับอาวุธเลยเนี่ยอย่างน้อยก็3 เดือนถืออาวุธได้แล้วก็ฝึกต่อไปเรื่อยยุทธวิธีการใช้อาวุธทำไงจะไม่เกิดอันตรายต่อฝ่ายเดียวกันนั่นเขาเรียกว่าฝึกทหารเข้าใจยัง จักไม่เข้าใจแล้วมีไว้รับใช้ท่าน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยนะคะ ทางเพจ Facebook NTVChannel เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ